สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเทโรกราฟ ถ้าใครที่ได้ดู KINGOHGER ตอนล่าสุด ก็คงรู้สึกเหมือนกันว่า นี่มันตอนอวสานกันชัดๆ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเรื่องต้องบิ้วคนดูกันขนาดนี้ด้วย ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่า KINGOHGER กำลังจะเข้าสู่เนื้อเรื่องช่วงใหม่ ในช่วงเดือนกันยายน พร้อมทั้งมีการปล่อยรูปลักษณ์ใหม่ของเหล่าราชามากันอีกด้วยสำหรับบทนำที่ปล่อยออกมาคร่าวๆในตอนนี้ก็คือ การต่อสู้ของ KINGOHGER กับบัคน่ารักได้มาถึงจุดจบ นั่นแปลว่าความสงบสุขอย่างยาวนานน่าจะกำลังมาถึง แต่ทว่า สอง ปีต่อมาอันตรายครั้งใหม่จากนอกอวกาศกำลังปรากฏขึ้นต่อหน้าของราชาทั้งหกโอซามะเซนไต KINGOHGER จะเข้าสู่เรื่องราวบทใหม่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ สอง ปีต่อมาหลังจากที่ได้ข้อสรุปจากการต่อสู้กับพวกบัคน่ารักศัตรูคนใหม่จะปรากฏตัวจากนอกอวกาศในครั้งนี้เวทีใหม่และภาพลักษณ์ของราชาทั้งหกที่ได้เติบโตขึ้นหลังจากเวลาผ่านไปสองปีศัตรูคนใหม่ราชาแห่งจักรวาลผู้ปกครองทั้งจักรวาลนี้กำลังรอคอยพวกเขาอยู่เหล่าราชากำลังจะได้เจอกับการต่อสู้รูปแบบไหนข้อมูลจะถูกเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมไปพร้อมกับการออกอากาศในตอนที่ ยี่สิบหกสำหรับภาพลักษณ์ใหม่ของเหล่าราชาที่อยู่ในโปสเตอร์นี้ก็คือกิระกับทรงผมทรงใหม่และเขาก็ได้สวมชุดที่เป็นทางการเหมือนกับลาเคลสยันมะกับทรงผมรีเจนแบบสีทองฮิเมโนะกับภาพลักษณ์ที่ดูสดใสขึ้นริต้าได้ตัดผมสั้นกันแล้วคังุรากิที่ปล่อยผมลงมาและแขนเสื้อของเจเรมี่ที่โชว์ส่วนที่เป็นบัคน่ารักของเขากันมากขึ้นก็เรียกว่าเรื่องนี้ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้เรากันได้เรื่อยๆจริงๆช่วงต่อไปก็จะไปลุยอวกาศกันแล้วหลายคนก็คาดเดาว่าเป็นการปูทางให้ไปเจอกับเคียวริวเจอร์กันแน่นอนแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจก็คือปริศนาบนดวงดาวจีคิวยังคงทำการเฉลยกันไม่หมดแล้วแบบนี้จะเดินเรื่องยังไงกันดียังไงก็คงต้องรอติดตามกันเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนตัวผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า KINGOHGER เดินเรื่องมาได้น่าสนใจกันมากๆและน่าจะเป็นเซนไตเรื่องแรกที่มีการทำ skip ถึงสองปีแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการเปิดเนื้อเรื่องช่วงใหม่ของ KINGOHGER น่าสนใจกันไหมแล้วช่วงถัดไปจะเดินเรื่องยังไงกันดีก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ